นัตถิกัมมังสมะพลัง แรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้าน ผมอาจารย์ยอดเป็นพิธีกรทางอากาศอาจารย์กมลวรรณเรืองรัตนสุนทร เป็นผู้ช่วยพิธีกรด้านเอกสารและข้อมูลออกอากาศครับ ท่านผู้ฟังมีใครอยากจะเป็นนักเลงบ้างไหมครับ เดี๋ยวผมจะเล่าชีวิตนักเลงให้ฟัง สักเรื่องหนึ่ง คือคุณสนองเนี่ยมีบ้านอยู่ติดกับนักเลงรุ่นใหญ่คนหนึ่งชื่อลุงยศ ลุงยศคนนี้อายุแกก็ปาเข้าไปเกือบ50แล้ว ถ้าเป็นผู้ชายคนอื่นก็คงจะกลับตัวกลับใจสร้างอนาคตที่ดีให้กับครอบครัว ไม่ใช่มาเป็นนักเลงหัวไม้เหมือนกับตอนที่ยังเป็นวัยรุ่น ลุงยศนี่แกจะเป็นคนชอบหาเรื่องคนอื่นไม่เว้นแม้กระทั่งเด็กตัวเล็กๆหรือว่าคนพิการ ถ้าวันไหนแกอารมณ์ดี แกก็จะแค่พูดทักทายปราศัยพอหอมปากหอมคอแล้วก็เดินจากไป แต่ถ้าวันไหนลุงยศเกิดกินยาไม่เขย่าขวดมา ไม่ว่าคนว่าหมาหรือแมวที่อยู่ใกล้ก็พากันซวยไปตามๆกันนะ การกระทำของลุงยศไม่มีใครเขาว่าดีหรอก หลายคนที่มีอายุรุ่นราวคราวเดียวกับแกต่างก็ส่ายหัว เพราะว่าลุงยศเนี่ยอายุก็ปาเข้าไปเกือบ50แล้วแต่ยังเอานิสัยนักเลงเมื่อสมัยที่ยังเป็นวัยรุ่นมาใช้ กาลเวลานี้ไม่ทำให้แกเปลี่ยนแปลงไปเหมือนกับเพื่อนคนอื่นๆของแกเลย ลุงเสกเนี่ยก็เป็นเพื่อนแกคนหนึ่ง อยู่ในกลุ่มนักเลงรุ่นเดียวกับแกสมัยยังหนุ่ม ทั้งคู่เคยไปไหนมาไหนด้วยกันเสมอ ลุงเสกก็เล่าให้คุณสนองฟังบอกว่า ไอ้ยศเนี่ยมันไม่เคยกลัวใครหรอก สมัยนั้นนะเห็นพวกกลุ่มผู้ชายเดินมาไม่ได้มันปรีเข้าใส่เขาเลยล่ะ ลุงกับคนอื่นที่ไปด้วยบางทีไม่อยากมีเรื่อง แต่เมื่อไอ้ยศมันหาเรื่องมาให้ทุกคนก็ต้องพลอยรับกุศลผลบุญที่มันบริจาคและมันหามาให้เนี่ยทุกคนนะ ก็แสดงว่าพวกลุงก็เป็นนักเลงกันทุกคนเลยสิครับก็ใช่แต่สมัยนั้นผู้ชายส่วนใหญ่มันชอบหาเรื่องกัน มึงมาพาโวยไปเที่ยวที่ไหนถ้าไม่คอยหาเรื่องหรือว่าไม่เจ็บตัวมันก็ไม่สนุก อ้าวแล้วตอนนี้ลุงเสกยังมีความรู้สึกแบบนั้นหรือเปล่าครับยังอยากเจ็บตัวอยู่หรือเปล่าลุงโอ้ยมันไม่เอาแล้ว มันไม่มีแล้วลุงอายุปาก็ไปเกือบครึ่งร้อยลูกเมียก็มีชีวิตนักเลงมันหายไปตั้งแต่ตอนเรียนจบแล้ว แล้วทำไมลุงยศเขาไม่เห็นจะหายจากการเป็นนักเลงนั่นมันไอ้ยศ มันไม่รู้จักอาย นักเลงรุ่นใหญ่ไม่มีความคิดไม่อายตัวเองไม่อายลูกอายหลาน ทุกวันนี้มันยังคงไปหาเรื่องกับคนโน้นคนนี้อยู่ลุงเคยด่ามันมันก็ไม่ยอมฟังแถมยังไล่เตะลุงอีกคนอะไรไม่รู้ยิ่งแก่ยิ่งบ้า ลุงยศนี่ไม่ใช่แค่ไม่กลับตัวกลับใจแต่แกยังสอนให้หลานๆแกเป็นนักเลงเหมือนกับตัวแกนั่นแหละ ทีนี้คุณสนองก็เป็นคนหนึ่งในหลานลุงยศทุกครั้งที่เจอกัน ลุงยศแกก็จะบอก ไอ้หนอง เกิดเป็นลูกผู้ชายมันต้องยิงกันฟันกันสิวะไม่ใช่หงิมหงิมเหมือนกระเทย แต่ผมไม่อยากมีเรื่องกับใครนี่ครับลุงอ้าวมีเรื่องกับเขาสิมันถึงจะสนุก ได้รู้รสชาติของความเป็นคน เอาไว้พอเองกลับมาจากมหาลัยนะเดี๋ยวข้าจะพาเองไปหาเรื่องกับนักเลงแถวสะพานเหลืองนะเองจะได้รู้ว่ามันตื่นเต้นแค่ไหนโอ้ยผมไม่เอาหรอกผมไม่ไปกับลุงหรอก นี่ลุงถามผมถามตรงๆลุงอายุมากแล้วทำไมไม่เลิกทำตัวเป็นนักเลงสักทีอ่ะ เอ๊ะไอ้นี่จะมาสอนสังฆราชแล้ววอนซะแล้วเดี๋ยวข้าจะเลิกไม่เลิกมันหนักส่วนไหนของเองด้วยนี่ถ้าเองไม่ใช่หลานข้านะพูดแบบนี้ข้าเตะตาย คุณสนองกับลุงยศนะคุยกันได้ไม่นานนะเพราะความคิดเห็นไม่ตรงกัน คุณสนองก็อยากให้ลุงกลับตัวกลับใจมาเป็นผู้ใหญ่ที่ดี ส่วนลุงยศแกก็จะผลักดันให้คุณสนองดำเนินตามแนวทางของแกในเมื่อสองคนไปกันไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็เลยไม่เคยพูดจากันเกิน5 นาทีลุงยศก็จะหัวฟัดหัวเหวี่ยงกลับไปบ้านของแก ลุงยศมีเมียแล้วชื่อป้าสมใจทั้งคู่ไม่มีลูกด้วยกัน อันนี้อาจจะเป็นอีกสาเหตุที่ทำให้ลุงยศยังดำเนินชีวิตแบบเดิมๆเพราะแกไม่ต้องรับผิดชอบครอบครัวเหมือนกับเพื่อนๆของแก ลุงยศไม่มีงานที่เป็นหลักแหล่งทำ อาชีพที่แน่นอนของแกก็คือเกาะเมียกิน เดี๋ยววันนี้เอาเงินมาให้ข้า500นะสมใจ แกยังคงแบมือขอเงินเมียอยู่ทุกวัน ป้าสมใจก็ดีแสนดีไม่เคยปริปากบ่น แต่แกจะเป็นกังวลอยู่เรื่องเดียวก็คือเรื่องที่ลุงยศยังเที่ยวไปมีเรื่องมีราวกับนักเลงรุ่นลูกรุ่นหลานแล้วก็สะบักสะบอมกลับมาบ้านในทุกครั้งที่พ่ายแพ้คู่ต่อสู้มา โอ้ยเบาๆหน่อยจ้วย อุ้ยเจ็บ แสบโอ้ยเจ็บอีนางสมใจจะข้าเจ็บนะเว้ย ฉันทำแผลให้พี่แค่นี้เจ็บที่พี่ไปชกต่อยกับนักเลงข้างนอกทำไมไม่ร้องแบบนี้มา ถ้าขืนข้าร้องมันก็เสียชื่อนักเลงรุ่นใหญ่หมดสิเว้ยโอ้ยเจ็บเบาๆทุกครั้งที่ลุงยศเจ็บตัวเนื่องจากสู้เด็กไม่ได้แกก็ไม่เข็ด แถมยังเก็บความแค้นเข้ามาสุมที่ใจ ลุงยศจะเฝ้ารอเวลาให้ร่างกายของแกกลับสู่สภาพปกติเพื่อจะออกไปชำระแค้น ไม่ว่าป้าสมใจหรือว่าคุณสนองจะคัดค้านยังไงแกก็ไม่ยอมฟัง ลุงยศมุ่งหน้าจะไปหาเรื่องเขาอย่างเดียว ทีนี้คุณสนองในฐานะหลานก็เลยต้องไปตามดูนะ วันนั้นพวกวัยรุ่นทั้งหลายเนี่ยเขากำลังนั่งกินเหล้ากันอยู่ที่ร้านกำลังชนแก้วกันสนุกสนุกเสียงโครม แล้วก็มีเสียง คนที่อยู่ในวงบอกเฮ้ยใครปาก้อนหินเข้ามาในวงเหล้าวะ กูเองเว้ยอ้าวตายศ หายดีแล้วเหรอสาอีกแล้วคราวที่แล้วยังไม่เข็ดใช่ไหมหรือมันเจ็บน้อยไปฮะ ไอ้เม่นมึงอย่าทำเป็นปากดีวันนี้กูจะมาเอาคืนพวกมึงทุกตัวที่อยู่ในที่เนี่ยวันเนี้ยเจ็บตัวแน่โอ้ยกลัวจังเลยกลัวจังเลยนักเลงรุ่นแย้มฝาโลงจะเข้ามาทำร้ายพวกเราเว้ยเอ้าทุกคนเตรียมตัวต้อนรับกันหน่อยลุง มามึงเข้ามาเลยพวกมึง 3-4 ตัวแค่นี้ไม่พอแรงกูหรอก ลำพังลุงยศตัวต่อตัว คุณสนองคิดว่าแกคงพอจะสู้พวกนั้นได้เพราะว่าฝีไม้ลายมือชั้นเชิงแกยังมีอยู่ แต่ว่าตอนนั้นนะลุงยศถูกกลุ่มเด็กวัยรุ่นรุมยำด้วยวัยที่ชราภาพบวกกับหูตาที่ไม่ไวเหมือนแต่ก่อน ลุงยศก็ล้มลงแล้วก็ถูกฟันซ้ำวัยรุ่นพวกนั้นพอเห็นท่าไม่ดีมันก็วิ่งหนีเข้าไปในสวน คุณสนองก็นึกเสียใจที่ทำไมตอนแรกไม่เข้าไปช่วยลุงก็ไม่รู้ ตอนนั้นขาแกก้าวไม่ออกจริงๆมันสั่นไปหมดเพราะเกิดมาไม่เคยมีเรื่องกับใครเขา ผลการแก้แค้นในวันนั้นของลุงยศก็คือแกต้องนอนหยอดน้ำข้าวต้มที่โรงพยาบาล สาเหตุที่ต้องเข้ามารักษาตัวแบบนี้แน่นอนตำรวจก็ต้องมาสอบปากคำ ลุงยศก็จะตอบอย่างเต็มภาคภูมิว่า ผมไปหาเรื่องมันนักเลงรุ่นลูกรุ่นหลานมันอยากลูบคมผมผมก็ต้องสั่งสอนให้มันรู้ ว่านักเลงรุ่นใหญ่อย่างผมมีฝีมือเป็นยังไง อ้าวแล้วเป็นไงอ่ะต้องมานอนแขนห้อยอยู่โรงพยาบาลนี่มันคุ้มกันไหมเนี่ยลุง ชื่อเสียงลุงยศแพร่กระจายไปในหมู่ขาโจทุกคนต่างก็หัวเราะเรื่องราวของแก ไม่มีใครเลยที่จะยกย่องว่าแกเป็นนักเลงที่ดีในทางกลับกันพอลุงยศเดินผ่านไปทางไหนเด็กๆต่างก็พูดจาหะถากถาง <laughs> นี่แหละว่านักเลงรุ่นใหญ่ เดินจะไม่ไหวอยู่แล้วยังทำซ่า ไปหาเรื่องชาวบ้านเขาวัยขนาดเนี้ยนอนรอความตายดีกว่านะปู่นะไปนอนที่วัดก็ได้คงอีกไม่กี่ปีหรอก <laughs> หน่อยเอ้ยไอ้เด็กไอ้พวกเด็กยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมพวกมึงกล้าว่ากูเหรอ กูอายุคราวพ่อมึงนะแบบนี้เห็นทีจะต้องเลือดเอาเลือดออกจากปากทีละตัวเข้ามาเลยแกพี่แก่ พี่แก่กูไม่กลัวหรอกแก่ๆแบบนี้เตะทีเดียวก็สลบแล้วจริงไหมพวกเรา มันน่าสมเพชและเวทนาไหมที่คนอายุเกือบ50โดนเด็กรุ่น15-16พูดจาดูหมิ่นไม่ให้ความเคารพแบบนี้ ลุงยศแกทำตัว ให้เด็กพวกนั้น ไม่ศรัทธาเอง ถ้าแกเป็นเหมือนผู้ใหญ่ทั่วไปคงไม่มีใครกล้าเลียปากแกแบบเนี้ย ชีวิตของแกดำเนินผ่านไปแต่ละวันแสนที่จะไร้ค่าเพื่อนฝูงรุ่นราวคราวเดียวกันเขามีอาชีพการงานมั่นคงมีรถมีราขับ แต่งตัวด้วยมาดผู้ใหญ่ที่น่านับถือผิดกับลุงยศหน้ามือเป็นหลังเท้าเลย ครั้งหนึ่งคุณสนองมีโอกาสได้รับเชิญไปในงานทำบุญขึ้นบ้านใหม่บ้านใหม่ของเขาราคาเกือบ5 ล้านของลุงเสกเพื่อนลุงยศนี่แหละ และแน่นอนงานนี้ลุงยศก็ต้องไปด้วย ลุงยศกับคุณสนองเดินทางมาด้วยกันพาหนะที่ไปก็คือรถมอเตอร์ไซค์คันเก่าๆของลุงนั่นแหละนะ เสร็จแล้วก็ขับรถเข้าไปในซอยบ้าน ก็เห็นบรรดารถเก๋งราคาแพงๆหลายต่อหลายคันมุ่งหน้าตรงไปยังเป้าหมายเดียวกันคนที่ขับรถเหล่านั้นต่างก็ไขกระจกลงมาทางลุงยศแล้วก็มองด้วยสายตาที่ไม่ค่อยดีนัก รถของสองคนลุงหลานแล่นเข้ามาบริเวณงาน ทันทีที่รถจอดเทียบก็เห็นสายตาหลายคู่จ้อง มาเนี่ยคนเหล่านั้นก็คือเพื่อนๆลุงยศเท่านั้นแหละทุกคนมีรถเก๋งคันงามขับมาแต่ลุงยศไม่มีมาอย่างพวกเขาเลย ไอ้ยศ เองได้รับเชิญมางานนี้ด้วยเหรอไอ้ยศเองต้องไปนั่งโต๊ะโน้นแล้ววะ โต๊ะนี้ไม่มีนักเลงอ่ะเพราะฉะนั้นเองไปนั่งโต๊ะอื่นแล้วกันขี้เกียจจะมีเรื่องวะ ลุงยศถูกเพื่อนดูถูกตั้งแต่ก้าวเข้างาน คุณสนองรู้ว่าลุงต้องไม่พอใจแน่ แล้วเดี๋ยวเรื่องก็จะตามมา คุณสนองก็เลยเข้าประกบลุงยศ ไอ้พวกปากหมามดูถูกกูลุงใจเย็นๆเรามางานเพื่อนลุงนะพวกเขาไม่ให้เรานั่งกับเขาเราก็ไปนั่งโต๊ะอื่นได้อะลุง เหตุการณ์แบบนี้ถ้าเป็นที่อื่นป่านนี้โต๊ะเพื่อนลุงนี่มีหวังพังไปแล้ว แต่ที่ลุงยศยอมทำตามที่คุณสนองบอกก็เพราะมีตำรวจอยู่ในงานนี้ด้วยลุงยศกลัวจะเข้าไปนอนในห้องขังเหมือนหลายครั้งที่ผ่านมาแกก็พยายามควบคุมอารมณ์เอาไว้ได้อย่างไม่น่าเชื่อ เสร็จแล้วคุณสนองกับลุงยศ ก็ เดินเลี่ยงไปโต๊ะมุมสุดซึ่งมีเพื่อนของลุงยศดูท่าทางภูมิฐานแต่งตัวดีนั่งอยู่กับลูกกับเมีย พอไปถึงคนทั้งหมดที่โต๊ะก็มองคุณสนองกับลุงยศตั้งแต่หัวจรดเท้ายังไม่ทันที่ทั้งคู่จะหย่อนก้นลงนั่ง ลูกชายวัยหนุ่มของเพื่อนลุงยศก็พูดขึ้นบอกว่า คนนี้ก็เป็นเพื่อนพ่อได้เหรอครับ เหมือนโจรเลย ไอเด็กเวรมึงว่าใครวะ ก็ว่าแกแหละแต่งตัวพวกอันธพาลผมก็ยาวสกปรก มึงจะมากไปแล้วนะไอ้น้อย มึงดูลูกมึงสิ มันกล้ามาว่าคนอย่างกูที่เป็นเพื่อนพ่อมันทำไมมึงถึงไม่อบรมสั่งสอนลูกมึงให้มีความเคารพผู้หลักผู้ใหญ่บ้าง อ้าว ผู้ใหญ่ที่ดีมันก็สมควรเคารพ แต่นี่แกทำตัวให้เด็กมันว่าเอง แกมองดูเพื่อนๆรุ่นราวคราวเดียวกับแกสิยศ มีใครบ้างที่เหมือนกับแกทุกคนเขาเป็นหลักเป็นฐานใช้ชีวิตอย่างผู้ใหญ่ที่มีความคิด ส่วนแกน่ะหลงอยู่ในโลกนักเลงเลือดร้อนขี้โมโหไม่ว่าแกจะไปที่ไหนใครก็ดูถูกแกทั้งนั้นแหละยศ คำพูดของเพื่อนลุงยศคนนี้ก็ทำให้แกหยุดนิ่งอยู่กับที่ น่าแปลกที่แกไม่โต้ตอบหรือว่าโมโหเกรี้ยวกราดเหมือนทุกครั้งที่มีใครด่าแก แกยืนซึมอยู่นานจนกระทั่งลุงเสกมาพาลุงยศเข้าไปนั่งในบ้าน ทั้งสองคนนั้นหายเข้าไปนาน เสร็จแล้วลุงเสกก็ออกมาบอกกับคุณสนองบอกว่าให้คุณสนองกลับบ้านไปก่อน คุณสนองไม่รู้จริงๆว่าลุงเสกเนี่ยกักตัวลุงยศเอาไว้ด้วยสาเหตุอะไร แต่พอรุ่งเช้าลุงยศก็กลับมาพร้อมรถกระบะคันหนึ่งถึงจะไม่ใหม่แต่ก็ยังขับได้สบายเป็นครั้งแรกในชีวิตเกือบ50 ปี ของลุงยศที่ได้มีรถยนต์ขับกับเขา แล้วนับตั้งแต่วันนั้นชีวิตลุงยศก็เปลี่ยนไปแกตัดผมสั้นแล้วก็เริ่มทำมาหากินเป็นจริงเป็นจัง ลุง ผมว่าจะถามลุงหลายวันแล้วว่าลุงเอารถใครเข้ามาขับอะแล้วลุงออกไปทำอะไรถึงได้กลับเข้าบ้านมืดๆค่ำๆแบบนี้ข้าก็ว่าทำงานของข้าดิ ลุงอย่างลุงยศเนี่ยนะทำงาน ข้าไม่ใช่ไอ้ยศนักเลงรุ่นใหญ่คนเดิมแล้วนะเว้ยตอนนี้ข้าคือลุงยศผู้น่านับถือ อ้าวแล้วอะไรทำให้ลุงเปลี่ยนไปถึงขนาดนี้ คือถึงเวลาที่ข้าต้องเปิดตาเปิดใจมองคนรอบๆข้าง เพื่อนๆข้าแต่ละคนเขามีแต่คนนับหน้าถือตาพอข้าเข้าไปในกลุ่มพวกเขาดูข้าโอ้ยกระจอกมากทุกคนรังเกียจดูถูกข้า จะมีก็แต่ไอ้เสกคนเดียวที่มันยังคงเป็นเพื่อนที่ดีของข้า มันให้โอกาส เนี่ยรถที่ข้าขับอยู่เนี่ยไอ้เสกมันยกให้ข้าเลย เอาไปขับรับคนงานก่อสร้างบ้านจัดสรรที่มันรับเหมาอยู่ เดี๋ยวนี้ข้ามีรายได้ไม่ต้องขอเงินเมีย ข้ารู้สึกภาคภูมิใจนะข้ารู้แล้วว่าศักดิ์ศรีของคนมันอยู่ตรงไหนเว้ยมันอยู่ที่การกระทำเว้ยนะไอ้น้อง แต่ว่าต้องทำในสิ่งที่ดีนะไม่ได้ทำในเรื่องที่ชั่วๆเหมือนที่ผ่านมาของข้า คุณสนองแสนที่จะดีใจไปกับลุงยศที่แกกลับตัวกลับใจถึงแม้ว่ามันจะค่อนข้างช้าไปสักหน่อยแต่ก็ยังดีที่แกคิดได้ นักเลงรุ่นใหญ่ในหมู่บ้านก็เลยจบฉากลงแต่จะมีผู้ใหญ่มาดดีคนหนึ่งเกิดขึ้น ลุงยศขยันทำงานจนกลายเป็นคนบ้างานแกทำทุกอย่างเพื่อให้ได้เงินมาให้ครอบครัว ลุงยศปลูกบ้านใหม่ด้วยเงินของตัวเองถึงจะไม่ใหญ่โตเหมือนกับบ้านเพื่อนๆของแก แต่แกก็ภาคภูมิใจมาก ทุกๆครั้งที่คุณสนองมีโอกาสได้เจอแกแกก็มักจะพูดกับคุณสนองบอกว่ารู้อย่างนี้ข้าเลิกเป็นนักเลงตั้งนานแล้ว การทำมาหากินมันสนุกกว่าการไปตีกับคนอื่นก็เป็นไหนๆฮะ จริงไหมไอ้หนอง ครับเดี๋ยวพักสักครู่ครับ มาถึงเรื่องเล่าชาวบ้านท่านผู้ฟัง คุณเพ็ญศรีเล่าให้ฟังบอกว่าคนที่มีอารมณ์ร้อนเนี่ยใจมันก็เหมือนไฟ แล้วก็มีอะไรนิดผิดใจไม่ชอบใจก็จะเหมือนกับข้างในใจมีไฟมาเผาตัว ที่พูดอย่างนี้ก็เพราะว่าเคยอยู่กินกับคนแบบนี้นาน10 กว่าปี เขาจะระเบิดอารมณ์โกรธได้ตลอดเวลา ไม่พอใจนิดเดียวก็เหมือนกับไฟเผาลุกท่วมฟ้าท่วมดินทีเดียว คุณเพ็ญศรีอยู่กับเขาด้วยความหวาดผวาแทบจะเป็นโรคประสาท ประสาทจะกิน เวลาจะเอาอะไรก็เอาให้ได้อย่างใจจะขัดเขาไม่ได้เลย ถ้าคุยกับ คุณเพ็ญศรีแล้วเกิดมีความเห็นที่แตกต่างเขาจะไม่พอใจเขาจะพูดเหมือนกับบังคับให้ ต้องเห็นตามเขาไปด้วยถ้าไปโต้แย้งเห็นเป็นอย่างอื่นเขาจะว่าเสียสีต่างๆนานาหาว่าโง่เง่าเต่าตุนเซ่อซ่าไม่รู้ประสีประสาป่าเถื่อน สารพัดที่จะด่าว่าเหมือนกับคุณเพ็ญศรีน่ะไม่ใช่เมียเขาเลย คุณเพ็ญศรีอยู่ร่วมชายคาบ้านกับเขาก็อยู่อย่างคนที่ต้องเจียมเนื้อเจียมตัวเจียมคำพูด พูดให้น้อยๆเข้าไว้ออกความเห็นนิดๆหน่อยๆ ไม่คัดค้านเขาเขาก็จะไม่เกิดอารมณ์ไฟร้อนก็พออยู่ได้ไม่ลำบาก คุณเพ็ญศรีอยู่กับเขาก็ต้องเรียนรู้ที่จะหลีกเลี่ยงความขัดแย้งอย่างที่โบราณเขาว่ารู้หลบเป็นปีกรู้หลีกเป็นหางนั่นแหละ เขาเป็นคนแปลกๆเป็นคนไม่รักสัตว์ไม่เลี้ยงสัตว์หมาแมวอะไรเขาไม่เอาเลย มันมาป้วนเปี้ยนที่บ้านเขาไล่กระเจิงแล้วเอาน้ำสาดด้วยบางทีก็ไปซื้อหนังกระติกเอามาเตรียมเอาไว้พร้อมกระสุนลูกกรวดยิงมันเลย คุณเพ็ญศรีก็ไม่เคยถามเขาหรอกว่าทำไมถึงทำอย่างนั้น แต่เขาเป็นคนบอกเองอะว่าเขาไม่ชอบมันมันมาขี้มาเยี่ยวเหม็นเขาว่างั้น เขาเล่าว่าสมัยก่อนอยู่ที่บ้านนอกพอหมาแมวมาทำสกปรกที่บ้านแม่ก็จะใช้ให้เขาทำความสะอาด เขาขยะแขยงมากแต่จะไม่ทำก็ไม่ได้ในเมื่อแม่สั่งถ้าไม่ทำก็ต้องโดนตี โดนตีแล้วก็ต้องทำด้วยนะไม่ใช่ว่าโดนตีแล้วจะพ้นงานนั้นไปได้ คงเพราะเป็นอย่างนี้เขาจึงไม่ชอบพวกมันเอามากๆเลยเชียว ลูกๆจะเลี้ยงแมวเลี้ยงหมาเขาไม่สนับสนุนเลยสั่งห้ามเด็ดขาด แต่สำหรับเต่ากับปลานี่ลูกๆเลี้ยงกันได้เขาไม่ได้ว่าอะไร ส่วนนกนะเขาไม่ให้เลี้ยงเขาบอกกักขังมัน มันไปไหนไม่ได้สงสารมัน คือคุณเพ็ญศรีดูๆไปแล้วเขาก็มีคนที่มีความดีอยู่บ้างเกี่ยวกับเรื่องพันอย่างนี้นะ ทีนี้บาปร้ายแรงที่คุณเพ็ญศรีคิดว่ามันเกิด ตอนนั้นก็คือช่วงนั้นเศรษฐกิจเมืองไทยตกต่ำมาก ฟองสบู่มันแตกก็ทำให้บริษัทที่เขาทำงานอยู่เนี่ยล้มละลาย ถึงก็เลิกราไปเขาก็ตกงาน ตัวคุณเพ็ญศรีเองเป็นแม่บ้านอยู่ที่บริษัทแห่งหนึ่งก็ต้องออกจากงานเพราะว่าเขาไม่จ่ายเงิน ตกงานกันสองคนเลยทั้งผัวทั้งเมียทำยังไงดีอะลูกๆก็กำลังเรียนหนังสือกันคาราคาซังอยู่อย่างนั้นน่ะ ก็กลุ้มกันแทบจะเป็นบ้า ช่วงนั้นเขาจะฉุนเฉียวอยู่เกือบทั้งวันโมโหโทโสวุ่นวายไม่เป็นอันสงบได้เลยทั้งกายทั้งใจ เขาเที่ยวหางานต่างๆแต่ก็ไม่ได้ไม่มีใครเขาจ้างมีแต่เขาจะปลดออก เขาก็เลยหาเก็บขยะไปขายก็ได้บ้างเล็กๆน้อยๆก็ไม่พอกินกันเลย เขาหาเก็บขยะขายอยู่หลายเดือนก็เห็นว่าไม่ไหวแล้ว ก็เพราะว่าไอ้การเก็บขยะนี่เขาไม่ได้เก็บคนเดียวคนอื่นเขาก็เก็บเหมือนกันก็แย่งกัน เขาต้องตื่นตั้งแต่ตี 3 ตี 4เพื่อจะไปหาเก็บขยะก่อนคนอื่น อาศัยกันอยู่ในหมู่บ้านมีทาวน์เฮาส์หลายร้อยหลังคาเรือนแต่ว่าคนเก็บก็มีเยอะ ส่วนใหญ่พวกนี้มาจากนอกหมู่บ้าน หนักเข้าไม่ไหวอยู่กรุงเทพไม่ไหวแล้วก็เลยกลับไปอยู่บ้านนอก ไปอยู่ต่างจังหวัดที่ลพบุรีบ้านเกิดของเขาเขาก็ไปทำนา ที่นานะพ่อแม่เขายกให้เขา8 ไร่กว่าๆเขาก็กลับไปทำ ตามธรรมดาก็ให้เขาเช่าเก็บค่าเช่าได้บ้างไม่ได้บ้าง ทีนี้เขาทำเองแล้วก็ต้องลงทุนเอาหน่อย ไม่มีเงินทุนก็ต้องอาศัยขอยืมจากพี่สาวก่อนพี่สาวเขาเป็นคนใจดีให้ยืมเงินลงทุนไปก่อน ปรากฏว่าข้าวได้ผลดีออกรวงสวยงามอีกไม่นานก็จะเก็บเกี่ยวได้เงินได้ทองแล้ว แต่ทีนี้ใกล้ๆนาข้าวที่กำลังสวยสดงดงามเนี่ย มันเกิดมีหมาตัวผู้ตัวเมียอยู่หลายตัว หมาพวกนี้มีเจ้าของ เจ้าของไปปลูกบ้านอยู่ที่หลังหมู่บ้านใกล้ๆท้องนาเป็นครอบครัวที่แยกออกไปจากครอบครัวใหญ่ที่ในบ้านใหญ่เขาแน่นแล้วไม่มีที่หลับที่นอนก็เลยแยกย้ายออกไป เอาที่นาเป็นที่บ้านปลูกบ้านในที่นานั่นแหละเสร็จแล้วก็ทำนาทำไร่ไปด้วย บ้านนี้เขาเลี้ยงหมาไว้หลายตัว เอาไว้เฝ้าบ้านไม่ให้ขโมยขโจรมันรบกวน พวกมันก็ช่วยเป็นหูเป็นตาส่งเสียงเห่าบอกกล่าวให้รู้ตัวล่วงหน้าก่อนอันนี้ก็เลยเป็นความจำเป็นที่เขาจะต้องเลี้ยงพวกมันเอาไว้ ทีนี้หมาน่ะมันก็ซนกันมากวันดีคืนดี ไม่รู้วันไหนพวกมันก็พากันลงไปวิ่งเล่นไล่กันในป่าข้าวที่กำลังสวยงาม ซึ่งสามีของคุณเพ็ญศรีเนี่ยรักและหวงแหนยิ่งกว่าแก้วตาดวงใจเพราะว่าเขาทุ่มเททั้งชีวิตลงไปในผืนนาข้าวนั้นอยู่แล้ว อยู่เฝ้ามันไม่กลับบ้าน กลับไปหาลูกหาเมียนานตั้งหลายเดือนเหมือนกับไปฝังตัวเองอยู่ที่ท้องนาเลยแหละ แต่แล้วพวกหมาหมาทั้งหลายมันทำให้ข้าวในนาป่นปี้วอดวายเสียหายย่อยยับไปหมด มันลงไปเล่นฟัดกันต้นข้าวนี่ล้มเละเทะ เป็นแปลงกว้างกว้างตรงนั้นตรงนี้เต็มนาไปหมดเขาโมโหมากไล่พวกมันด้วยก้อนดินขว้างใส่พวกมันก็หนีกระเจิดกระเจิง พอเขาเผลอมันก็ลงไปอีกเขาก็ไล่มันอีกหลายหนหนักเข้าเขาก็ต้องไปบอกเจ้าของหมา เจ้าของหมาก็รับปากจะไม่ให้พวกมันไปทำเรื่องอีก แต่จริงๆแล้วไม่อาจจะห้ามหมาได้เพราะว่าไม่ได้ล่ามโซ่มันเอาไว้นี่ปล่อยมันมันก็อิสระจะไปทางไหนก็ได้ มันก็เลยลงไปลุยนาข้าวเสียหายอีก เขาเดือดมากเลยเงียบกริบเลยทีนี้ไปซื้อยาเบื่อมา คลุกเคล้ากับไข่เจียวหอมๆเขาวางยาเบื่อมันไม่บอกใครให้รู้ทั้งนั้นแหละ พอเช้าวันต่อมา ก็ได้ข่าวว่าหมาบ้านนั้นนะดับดิ้นไป3ตัวเหลือตัวเดียวรอดตาย ไอ้ที่รอดตายเพราะว่าเจ้าของเอาไข่ขาวกรอกปากให้มันอ้วกออกมาเสร็จแล้วมันก็รอดตายส่วนไอ้3ตัวน่ะตายสนิทอยู่ใกล้ๆบ้านเจ้าของมันนั่นแหละ คนบ้านนอกเขาดูก็รู้ว่าหมาต้องโดนยาเบื่อมาแล้ว แล้วใครเป็นคนเบื่อกันล่ะ ลองแบบนี้ ไม่ว่าใครเขาก็รู้กันทั้งนั้นว่าหมามันลงไปลุยนาข้าวของใครแล้วก็เจ้าของนาก็ได้ไปบอกเจ้าของหมาแล้ว สามีของคุณเพ็ญศรีก็คือคนที่เพื่อนบ้านเชื่อกันว่าต้องเป็นคนทำ เขาก็ยอมรับกับพี่สาวเขาบอกว่าเขาทำแต่กับคนอื่นเขาส่ายหน้าบอกไม่รู้เรื่องอะไรด้วย เจ้าของหมาก็ย่อมจะไม่พอใจเขามากแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าหมาเขาก็มีความผิดอยู่เหมือนกัน เจ้าของหมาต่อว่าสามีคุณเพ็ญศรีว่าทำอย่างนี้จะมองหน้ากันไม่ติด สามีเนี่ยเป็นคนใจร้อนเป็นไฟอยู่แล้วก็จ้องหน้าฝ่ายโน้นฝ่ายโน้นก็เลยต้องเป็นฝ่ายล่าถอยไปไม่พูดอะไรอีก เขาอยู่ทำนาต่อไปแต่ไม่ค่อยสบายใจเพราะเท่ากับมีศัตรูต้องคอยระวังตัว เขาทำอยู่5 ปีก็พอจะมีเงินมีทองบ้างก็พอดีเขาได้งานที่บริษัทหนึ่งที่ฟื้นตัวจากพิษร้ายฟองสบู่แตก เขาก็เลยเลิกทำนากลับเข้าทำงาน บ้านใหม่นี่อยู่ที่จังหวัดปทุมธานีบริษัทอยู่ในกรุงเทพเขาก็เดินทางไปกลับทุกวัน มันมีรถเมล์ไปกลับสะดวก แต่พอทำไปได้ปีเดียวเขาก็ซื้อมอเตอร์ไซค์มาใช้เดินทางมันสะดวกดี ส่วนคุณเพ็ญศรีไม่ได้ออกไปทำงานนอกบ้านอีกแล้วรับซักรีดเสื้อผ้าจากคนในหมู่บ้านก็พอมีรายได้ช่วยเหลือครอบครัว เขาก็ยังเป็นคนใจร้อนเป็นไฟอยู่ไม่ขาด ก็ทำให้คุณเพ็ญศรีร้องไห้เสมอก็คิดจะเลิกกับเขานับครั้งไม่ถ้วนแต่ว่าเขาไม่เคยลงมือลงไม้อะไรกับเธอ แต่คำพูดของเขานั่นแหละอารมณ์ร้ายๆของเขานั่นแหละแล้วก็สีหน้าท่าทางที่เขาแสดงออกมานั่นแหละก็ทำให้คุณเพ็ญศรีทนไม่ไหว แล้วอีกอย่างแม่ของคุณเพ็ญศรีที่รู้ปัญหาเหล่านี้ดีมาโดยตลอดก็พูดว่าอยู่ได้ก็อยู่อยู่ไม่ได้ก็ไม่ต้องทนไปทนนะ คุณเพ็ญศรีเป็นห่วงลูกมากแต่ถึงขั้นที่สุดทนก็จำเป็นต้องแยกทางกัน คือวันนั้นก่อนจะเป็นเรื่องใหญ่โตนี่คุณเพ็ญศรีไปซื้อกับข้าวกลับมา เสร็จแล้วก็มีคนที่เขาเอาผ้ามาให้ซักเขาก็มาเอาผ้าเขาแล้วก็ชวนคุยถามเรื่องลูกเรื่องเรียนพิเศษ คุณเพ็ญศรีก็คุยกับเขา นี่สามีกับลูกๆอยู่ในบ้านเขาก็ดูทีวีกันอยู่มันเกือบค่ำแล้ว นี่คุณเพ็ญศรีก็เผลอคุยนานไปนิดนึง พอเข้าบ้านเขาก็ด่าว่ามัวแต่คุยโม้อยู่นั่นแหละไม่รู้จะเข้าบ้านเข้าช่องซื้อกับข้าวมาแล้วก็ไม่เอาเข้ามา หิวจนไส้จะขาดแล้วรู้หรือเปล่า แล้วหลังจากนั้นเขาก็ด่าว่าเสียเสียหายหายมากมายหลายอย่างหาว่าไม่มีสมองบ้างโง่บ้างปัญญาอ่อนบ้างซื่อบื้อบ้าง สารพัดสารพันที่เขาจะว่า คุณเพ็ญศรีก็เถียงเข้าไปบ้างว่าเขาดีแค่ไหนเท่านั้นเองเขาก็ยิ่งเดือดเป็นน้ำร้อนเลย พลุ่งพล่านใส่คุณเพ็ญศรีอย่างไม่ยั้ง คุณเพ็ญศรีก็สุดจะทนเหมือนกันก็โต้เถียงเข้าไปทีนี้ไม่ยอมเงียบอีกแล้ว เสร็จแล้วคุณเพ็ญศรีก็ลืมตัวพูดออกไปว่างั้นก็เลิกกันเขาก็บอกเอาเลิกก็เลิกแค่นั้นแหละเลิกกัน เพราะว่าเขาไม่ง้อคุณเพ็ญศรีแล้วคุณเพ็ญศรีก็ไม่ง้อเขา พอหย่ากันแล้วลูกๆก็อยู่กับคุณเพ็ญศรีที่บ้านเพราะว่าเขายกให้คุณเพ็ญศรี ส่วนตัวเขาเนี่ยออกไปเช่าห้องอยู่คนเดียว เขาไปมาหาสู่ลูกเสมอแล้วก็ส่งเสียให้ลูกเรียนหนังสือเขาก็เป็นคนรักลูกมาก เขาไม่ได้มีเมียใหม่แต่อย่างใด พอหลังจากนั้น3 ปีเขาประสบเคราะห์กรรมมอเตอร์ไซค์เกิดอุบัติเหตุคว่ำที่ทางโค้งใกล้ถึงบ้านเช่าเขาอยู่แล้ว เขากลายเป็นคนที่จำอะไรไม่ค่อยได้ น่าสงสารงานการทำไม่ได้ ต้องออกจากงานเสร็จแล้วก็ไปอยู่บ้านนอก คุณเพ็ญศรีก็พาลูกๆไปเยี่ยมเขาบ่อยๆพ่อแม่เขาก็ดีช่วยส่งให้ลูกๆได้เรียนหนังสือกันจนจบปวช.ใครจะเรียนต่อก็จะออกค่าเทอมให้ คนโตออกมาทำงานตอนหลังก็ทำงานด้วยเรียนไปด้วยส่วนคนเล็กก็เรียนจนจบปวส.แล้วก็ทำงาน ทุกวันนี้สามีคุณเพ็ญศรีก็ยังจำอะไรไม่ค่อยได้อยู่ที่บ้านนอกกับพ่อแม่ของเขา คนแถวแถวบ้านเขาก็พากันพูดว่าจะเป็นเวรเป็นกรรมเก่าหรือเปล่าไม่รู้ที่ตามมาผจญเขา คนใจร้อนนี่นะมันก็ทำอะไรได้แปลกๆอยู่เหมือนกัน